ไป
จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้คุณยายถาผ้าลุยสวนเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดคลิปการทำบ่อบ่อใหม่มันขายบ่พอไหมค่ะหาตาอ้วนเว้าเพิ่นฟังแหน่เฮ็ดหยังแหน่นี่
นี่กำลังทำบ่อแดงหนอแดงครับนี่กำลังจะเฮ็ดกำลังทำบ่อใหม่มันบ่เท่าไงบ่ทันลูกค้า
นั่น
แล้วสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดเพิ่ม้อีกบ่อหนึ่ง
โอ เฮ็ดเพิ่ม
เฮ็ดเพิ่มอีกบ่อหนึ่งกำลังจะเอาขี้งัวลงห้องพื้นไว้นี่
<laughs> อันนี้เฮ็ดแบบหลายเนาะมันก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลย
แบบหลายแบบหลาย เนี่ยเฮ็ดหลายเลยบัด
เฮ็ดแบบหลายเลย
ที่แรกเฮ็ดเล่นว่ามันบ่แม่นลูกค้าหลาย
เออตอนแรกว่าสิเฮ็ดเลี้ยงปลาเจ้าของซื่อๆ เอาลุยเลยบาดนี่ <laughs> คักเลยตะวัน หนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อมีแต่บ่อยาวๆนี่ยังบ่พอลูกค้า เฮ็ดจังไดนี่ อันนี้คือ ขั้นตอนในการเอาขี้ควายลง เอาขี้ควายลงเลยเฮาสิไปเฮ็ดแบบประณีตบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันทำเป็นส่วนหลายมันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าฉันสิใส่น้ำแค่สิบถึงสิบห้า เส้นแค่นั้นมันจังสิเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ปล่อยแหนแค่
กำลังเฮ็ดบ่อใหม่อีกบ่ได้ดอกบ่พอ
โลเดียวสองโล อืมเฮ็ดบ่อใหม่เลยค่ะนี่บ่อตรงกลางนี่
เฮ็ดเพิ่มใหม่
อ่าอันมื้อนี้ก็ให้อาหารบำรุงหมดมื้อนี่แล้วก็สิปล่อยแหนใหม่
ตักไปหมดแล้ว
อ่าตักไปหมดแล้วไว้แต่ให้ลูกค้า
บ่คุ้มเลยลูกค้าไปโอ้บ่
ประมาณสามมื้อบ่เกินห้ามื้อเนาะค่ะเนาะก็ติดเต็มบ่ออีก
เห็นบ่
อ่าเสริมอาหารเข้าไป ปรุงอาหารใหม่เลยน้ำนี่
เปลี่ยนน้ำใหม่เฮ็ดน้ำใหม่
เอาบ่อ น้ำบ่บ่ให้เลิกเด้อค่ะเอาแค่สิบถึงสิบห้าเซนมันจังค่อยขยายดี ฉันทดลองมาแล้วถ้าบ่เลิกนี่ดอกก็สิบ่ใหญ่ถ้าบ่ตื้นน้ำตื้นนี่ดอกสิใหญ่แล้วก็สิขยายได้เร็ว ตามที่ที่สังเกตมาเลยเฮ็ดแบบนี้เลย ได้เฮ็ดแบบยาวอาลาดเลย อันนี้บ่อสามบ่อ บ่อสามบ่อก็สิปรุงน้ำไหมเอาขี้ควายใส่หมด ปรุงปรุงน้ำคือทำอาหารของแหนแดงนี่แหละค่ะเฮ็ดอาหารของแหนแดง มื้อนี้ตาอ้วนเราบ่อยากโชว์หน้าปานไหนเรา เรากำลังลุยขี้ตม <laughs> กำลังลุยขี้ตมอยู่ อืม อืม เราเป็นคนมักรอเราสิลุยขี้ตมเราบ่ออกสื่อเด้ โอเค อันนี้การทำขั้นตอนขั้นตอนก็เฮ็ดคือกันล่ะกับเฮ็ดในบ่อ บ่อไอ้กะละมังว่าหั่นเฮ็ดเลี้ยงในกะละมังเฮ็ดแบบเดียวกันหมด เพียงแต่ว่าอันนี้มันหลาย อ่าอันนี้คือส่วนหลายเฮาเอาขี้ควายเทไปเลยถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยก็แล้วแต่ ฉันก็สิเอาจุลินทรีย์ อ่าเฮ็ดจากกล้วย อ่าเฮ็ดจากหน่อกล้วยเฮ็ดจาก อีหยังก็แล้วแต่ จากไข่จากหยังก็แล้วแต่ที่เอามาลงในเป็นขวดสองขวดสามขวดก็แล้วแต่ฉันสิใส่ฉันสิสังเกตว่าถ้าดอกมันงอกดีเขียวดอกเขียวงามแสดงว่า อ่ามันอุดมสมบูรณ์ ขี้ควายอุดมสมบูรณ์อืม อืม นี่ล่ะคู่ชีพตาอ้วน
เดี๋ยวก็ตักออก
ตาอ้วนมือขวา เก่งสุอยางสุแนวตาอ้วน อืม อ่าให้เราเฮ็ดให้เราทำซะบัดนี้เนี่ยคือบ่อ นี่แหละที่ฉันบอกว่าถ้าทำเป็นมีรายได้ต้องเฮ็ดแบบหลายๆแบบนี้ อ่ามีรายได้ต้องเฮ็ดหลายๆแบบนี้มันจังสิทันลูกค้าเด้ค่ะ ฉันส่งเทละสามสิบ ยี่สิบขึ้นน้อยสุดก็คือสิบ สิบกิโล อืมถ้า จนว่าขายบ่ทันจน จนจนว่า
ใหญ่บ่ทัน
ใหญ่บ่ทัน พุ่นน่ะ
หลายบ่ยังบ่ทันเนาะ
หลายบ่ก็ยังบ่ทันเบิ่งมันบ่แม่นน้อยๆเด้มันยังบ่ทันอยู่ คุณยายถาพาลุยสวนนี่คักอีหลี อืมเฮ็ดทุก อย่างเลยที่ลูกค้าต้องการนี่ <laughs> จนว่าตาอ้วนยอมแล้ว
ทางเลยทาง
<laughs> ทั้งบักขามเทศทั้งตอนจริงทั้งแหนแดงแหนแดงก็เฮ็ดหลาย
ต้องการคำเทศก็มี
เออต้องการบักขามเทศจริงบักขามเทศจริงจริงช่ำนี่มีค่ะแต่ว่าจริงตุ่มนี่ออกรากบ่ทันหลายก็เลยบ่ทันอยากปล่อย ตาอ้วนว่าถ้าบ่คุณภาพแล้วบ่เอาให้เด้ แล้วก็ช่วงนี้มันมีจังหวัด ที่บางจังหวัดเนาะค่ะที่เคอรี่เขาบ่รับก็เลยย้ายก็เลย
เขานอกดาวมาเขาไปส่ง
อืมเขา ขายค่ายครับมันมีช่วงนี้โควิดเนาะเขาก็เลยบ่ค่อย ให้ส่งไปส่งเขาก็บ่ให้ส่ง อ่ะขายอ้อมๆแอมๆแถวภาคอีสานเฮานี่ ขายเฉพาะไอ้ ภาคโอ้จังหวัดที่เขาบ่บ่ห้ามเนาะค่ะนะเขาส่งได้ก็เลยส่ง ถ้าจังหวัดใดที่ สั่งมาถ้าอยู่จังหวัดใดฉันก็สิถามก็สิบ่ได้ส่งให้เด้อเด้อต้องเข้าใจจังซั่น อ่ะ
คือรถส่งของเขาบ่รับเลย
นั่น รถส่งขนส่งเขาบ่รับเลย เขาบ่ยอมรับ
จังหวัดใดเขาบ่
อันนี้คือกัน อ่าสรุปมื้อนี้คืออันนี้คือบ่อที่ว่า
เฮ็ดไหม
ต้องเฮ็ดใหม่นี่บ่อกลาง
เฮ็ดเพิ่มเฮ็ดเพิ่ม
เฮ็ดเพิ่มเข้าไปเพราะว่ามีข้างๆแล้วข้างๆทางซ้ายทางขวานี่เฮ็ดแล้ว บานก็เลยมาเฮ็ดบ่อกลางให้มันเต็มซะ มันสิได้ขายเต็มที่บานนี้ลูกค้าสั่งมาเลย
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วทำได้สามบ่อยาวขนาดนี้ ตะวันว่าไม่กลัวแล้ว พ่อเพียงแท้ๆว่ากันก็ว่าพ่อเพียงบัดนี้สิพ่อเพียงใช่ มันสิได้เฮ็ดอีก อ่าลูกค้าหลายลูกค้าหลาย อ่าแค่นี้ก็นะคะเนาะคุณยายถาผ้าลุยสวนก็ขอลาไปก่อน อ่า ขอลาไปก่อนตาอ้วนแล้วปรุงดินแล้วเรียบร้อยสิเอาแหนลงปล่อย อ่าการปล่อยแหนตรงนี้ใส่เราไปตะอ้วน ใส่แล้ว
บ่สุดท้าย
เออ
บ่ยากมันค่อยขัดกันหน่อย
เตโอตัวหน่อยท่านใส่ อันนี้สิเอาแหนใส่หรือบ้านปล่อย แหนก็ละจักประมาณจักโลนี่ละสิใส่บ่แต่ละบ่เอาโลเดียวก็พอ อ่าเพราะถ้าเอาใส่เถจังสีแล้วค่ะ ตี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  อืม ถ้าใส่หลายดอกมันสิน้อยบ่ต้องไปใส่ที่ให้มันกระจายไป อืม ในตะกร้ากัน มันดีดไปเออขาขาก็ลงไปน้ำ เอา ก้มลงก็บ่ได้ดอก อืมเอาไป ฝนตกซะแล้วมันก็เลยจืนจึ๊ไปหมดตลอด เอาปล่อยปล่อยปล่อยไปไป คือปล่อยสุเทียล่ะค่ะคือให้เบิ่งสุเทือนั่นล่ะ ต้องตบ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 ให้ให้รากมันลง ให้รากมันขวมลงดิน ให้รากมันขวมลงบ่อ ว่างหันน้ำมันฝนตกมันหล่น หล่นบ่อ ตาอ้วนก็เลยมาปล่อย ไม่ปล่อยน้ำออก เอาน้ำหน่อยๆถ้าน้ำหลายมันบ่ค่อยเจริญเติบโต น่ะไปแล้วไปแล้ว อีกสองสามมื้อมาเบิ่งก็สิเต็มบ่อ เข้มข้น เดือนหนึ่งปรุงเทื่อหนึ่งเด้อค่ะลืมบอก เดือนหนึ่งปรุงเทื่อหนึ่งเฮารู้สึกว่าแหนเฮาบ่ค่อยขยายเฮาก็มาปรุง ดอกบ่ใหญ่สังเกตเอาเนาะค่ะเนาะสิบอกตายโตเลยก็บ่ได้สังเกตเอา อืมเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อืม สิให้ตาอ้วนเอาไปปล่อยทางพุ่นนำ เอาเอามื้อนี้เอาแค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ คุณยายถาขอลาไปก่อนเด้อ แต่คิดว่า มันมีประโยชน์ต่อ ท่านผู้ชมกะ กดติดตามคุณยายก็สิได้เฮ็ดคลิป สวยๆงามๆให้เบิ่ง อ่า อืมที่มีคลิปใหม่ๆสวยๆงามๆ ให้เบิ่งพุ่นละพุ่นละตาอ้วนเราปรุง เหยียบเข้าไปเลยในบ่อ เพราะว่ามันเลิกแค่สิบถึงสิบห้าเซนนี่ละแหนแดงกำลังชอบ โอเคเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คุณยายถาพาลุยสวนขอลาไปก่อนมื้อนี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามให้ยายในเด้อเป็นกำลังใจเด้อ จ้าสวัสดีค่ะ